พามาดูคอนโดใหม่สุด luxury ส่วนกลางวิวแม่น้ำ สิบ นาทีถึงสาทรที่นี่คือ RHYTHM เจริญกรุง-พาวิลเลี่ยนครับ location ตรงนี้ดีมากครับ ตรงข้ามก็มีโรงเรียนชูเบอรี่ระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร มีทั้งเอเชียทีคโรบินสันบางรัก ทางด่วนศรีรัช สอง กิโลเมตร ถึงกรุงเทพคริสเตียน อัสสัมชัญ ตึกเอ็มพายสาทรสแควร์ จะซื้อให้ลูกอยู่หรือว่าปล่อยเช่าก็คุ้มแน่นอน ส่วนกลางที่นี่จัดมาให้ถึง สามจุดห้า ไร่ด้วยกัน มีทั้งล็อบบี้ Reception Gate Courtyard Sky Lounge Sky Terrace Meeting Room Infinity Edge Pool River Scenic แล้วก็จิมครับ ห้องนี้นะครับตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ตั้งแต่ หนึ่ง ห้องนอนจนถึง สี่ ห้องนอนครับ มาดูห้อง two bedroom เก้าสิบหก ตารางเมตรกันครับ ห้องนี้จะแบ่งเป็น สอง โซนด้วยกัน living แล้วก็ private ครับ เข้ามาปุ๊บเราเจอกับห้องครัวขนาดใหญ่ แล้วก็เชื่อมต่อไปกับห้องแม่บ้านที่มีห้องน้ำในตัวด้วยแหละครับ living area ตรงนี้นะครับจะวางโต๊ะอาหาร หก ที่นั่งสบายๆ หรือว่าจะจัดเป็นโซฟา